ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ รองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ปลายเดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ เอ่อ วันนี้ก็จะมาศึกษาเรื่อง เอ่อ ตอนนี้ เหตุร้ายภัยพิบัติมากเนี่ย เบื้องบนเมตตา ให้เราสร้างสถานธรรมกันเยอะๆเพื่ออะไร ครับ วันนี้ก็จะมาศึกษาเรื่อง หลายคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมสร้างสถานธรรมเยอะแยะหมด เอ่อ สถานธรรมมีประโยชน์อะไร เอ่อ ทำนองนี้นะครับ แล้วใครจะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากการสร้างสถานธรรมเยอะๆนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยมีชาวพุทธเยอะ ชาวพุทธเนี่ยจะได้ประโยชน์จากสถานธรรมนะครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าการเป็นหนี้สินเวรกรรมเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เออ แต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีเครื่องมือและไม่ถึงการปกโปรดสามโลกไง จึงไม่สามารถจะแก้ได้ ยุคนี้ เป็นการเก็บงาน พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมาเก็บงานจึงมาเคลียร์ มาเคลียร์หนี้กรรมซึ่งมากมาย หกหมื่น ปีอ่ะ แล้วมาเคลียร์เนี่ย ถ้าทำกันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันก็ช้าแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะไม่มีเครื่องมือ เขาจึงได้มีการสร้างสถานธรรมเบื้องบนให้สร้างสถานธรรมเยอะๆสร้างเพื่ออะไรเพื่อให้คนรับธรรมะนะครับสังเกตตรงนี้นะครับตารางนี้ จะบำเพ็ญธรรมเนี่ย สมัยก่อนถ้าไม่รับธรรมะน่ะ จะติดอุปสรรคตรงที่ กิเลส กรรมวิบากเนี่ย ถ้าถ้ารับธรรมะแล้วเนี่ย กิเลสกรรมวิบากเนี่ยจะหายไปนะครับจากการ เปลี่ยนมาเป็น แต่เขาไม่ได้บอกว่าสถานธรรมมาทำอะไรให้เพราะสถานธรรมเนี่ยมีประโยชน์อยู่สามอย่างซึ่งมันเกี่ยวพันกันกับ ที่พระอาจารย์มาให้สามใบคำขออ่ะ แต่ตรงเนี้ย บางทีจะพูดชัดเจนเกินไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างใบแรกอ่ะ ถอนชื่อจากบัญชียมโลกอ่ะก็ไม่ถ้าใหม่ๆก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ บางคนก็หาว่า อาจารย์จากไต้หวันมาหลอกเงินคนไทย บางคนก็เข้าใจอย่างนั้นแต่หลังจากนั้นผ่านมา เราก็รับธรรมะกันเยอะๆจากไม่เชื่อ พอมีโอกาสมาศึกษาทำไมจึงต้องสถานตั้งสถานธรรมเยอะๆ ก็เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสมาศึกษา มาศึกษาจะเข้าใจว่าเออจริงๆเป็นไปได้มีเหตุมีผลไงเออ นะไอ้ใบแรกก็เออ ศรัทธาแล้วนะครับก็อาวุโสก็ศรัทธาแล้ว แต่ใบที่สองเนี่ย คือ ศาลจุดช่วยวิญญาณหรือทำพิธีชาวป่าเอินป่าเนี่ย ยัง ยังมี ญาติธรรมจำนวนมากซึ่งไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินเลยเพราะว่าอาวุโสก็ เป็นไปตามขั้นตอนนะครับตามคันลองฟ้าบางทีจะให้ จะรับทีเดียวสามอย่างเลยอ่ะรับไม่ไหวไงส่วนใหญ่จะรับไม่ไหว ก็จึงว่าเออค่อยๆตอนนี้ก็เริ่มมี อาวุโสจากไต้หวันก็เดินทางไปทำชาวป่าทั่วโลกนะครับจะมีคนที่มีบุญสัมพันธ์ ได้ยินได้ฟังบ้าง บางคนก็ ยังไม่ยังไม่ค่อยเชื่อแต่มีคนเชื่อเยอะแล้ว มีคนเชื่อเยอะแล้ว หลายคนก็ได้เห็นพิธีแล้วก็แล้วก็เข้ามา ประสบการณ์ก็ทำให้เชื่อ นะใบที่สองก็เริ่มเชื่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือที่ใบที่สาม ใบที่สามที่ว่า หลายคนจะไม่เคยได้ยินเลยว่าถ้าใช้ใบที่สามแล้วเนี่ยจะเอากิเลสกรรมวิบากออกได้ หลายคนยังไม่เชื่อเลย พระอาจารย์ก็มาให้พระโอวาทที่เทียนเซิงฝอเวียนชลบุรีนะครับว่าเอ๊ะ ญาติธรรมเราเนี่ย ชักแปลกๆเชื่อใบแรกเชื่อใบที่สองพอใบที่สามนี่เกิดไม่เชื่อ เออคล้ายๆความศรัทธามันเริ่มลดลงหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับตรงนี้ก็ยังไม่มีเหตุผลให้เริ่มไม่เชื่อว่าเอ๊ะ ใช้ใบที่สามเนี่ยจะเอากิเลสกรรมวิบากออกได้ยังไง แต่เบื้องบนน่ะให้ตั้งสถานธรรมเยอะๆเพื่ออะไร เพื่อให้คนได้รับธรรมะแล้วก็เอากิเลสกรรมวิบากออกเนี่ย เอ่อ ตรงเนี้ยมันเป็นที่ว่าเบื้องบนบางบางอย่างนี่มันต้องผ่านไปนานกว่าคนจะเข้าใจ เหมือนว่ารับธรรมะได้ถอนชื่อจากบัญชียมโลกอ่ะคนก็ไม่เชื่อทำชาวป่า ได้ฉุดช่วยวิญญาณขึ้นจากบัญชียมโลกคนก็ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เชื่อแล้วไอ้ใบที่สามเนี่ย เอ่อใบที่สามนี่ก็เอากิเลสกรรมวิบากออกเนี่ย วิธีก็คือ วิภักดิ์โพธิสัตว์เนี่ย ให้เรา ตั้งปณิธานข้อหนึ่ง เอ่อคือต้านภัยพิบัติอะบางของบางอย่างต้องเอาภัยพิบัติมา มาเป็นส่วนประกอบทำให้คนเชื่อ เอ่อ อันนี้หมาเตียนสนซือก็มาบอกว่าให้ตั้งเป็นปณิธานส่วนตัวได้สองข้อ เอ่อ ปณิธาน ที่ว่าเอาจะตั้งแล้วจะเอากิเลสกรรมวิบากออกได้เนี่ยก็คือปณิธานมหาอภัยทานนะครับคือเมื่อเราให้อภัย ทุกคนก็จะ วิบากกรรม คือฐานะเจ้าหนี้ภายในจะหายไปไง พอฐานะเจ้าหนี้หายไปใช่ไหมลูกหนี้ ดูตารางนี้ ลูกหนี้พอไม่มาใช้หนี้ กิเลสกรรม วิบากก็จะหายไป เนี่ยคือประโยชน์ของการตั้งสถานธรรมเยอะๆเพื่อ ลบล้างหนี้กรรมลบล้างหนี้เวรให้เวไนยอ่ะ แล้วแล้ว แล้วเวไนยจำนวนมากที่สมัยก่อนไม่สามารถจะ ลบล้างได้คือหนี้สินเวรกรรมอ่ะ คือถ้ามามีสถานธรรมแล้วทำให้ได้ทั้งสองอย่างลบล้างทั้งหนี้กรรมหนี้เวร ได้ทั้งสองอย่างเลย ตรงเนี้ยมันมันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จนแบบว่าหลายคนยังไม่เชื่อแม้กระทั่งพวกเราเองก็ยังอาจจะยังไม่มั่นใจว่ามันทำได้จริง แต่สรุปโดย โดยรวมอ่ะจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ทำไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ทำไว้ก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย เหตุปัจจัยมันทำมันถึงพร้อมที่ให้ทำอ่ะ คือเราก็ชวนคน รับธรรมะแล้วก็ตั้งปณิธานเพิ่มอีกข้อหนึ่ง อ่าคือตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยให้เขาอีกข้อหนึ่ง จะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราได้ศึกษาหลักธรรมของพระพุทธองค์มาแล้วว่า รู้กับไม่รู้เมื่อทำแล้วมันได้ผลเท่ากันนะครับเหมือนกับคนที่เขาไปวางยาพิษคนน่ะ คนที่กินยาพิษเนี่ยไม่รู้ก็ตายเหมือนกันนะครับถึงคนรู้ที่เขาจะฆ่าตัวตายเขากินยาพิษก็ตายเหมือนกันจะบอกว่าไม่รู้ไม่ตายไม่รู้ไม่ผิดนะไม่ใช่นะครับอันนั้นมันหนังจีนนะครับเอ่อจึงฉะนั้น การตั้งปณิธานให้เขาอ่ะเขาจะรู้หรือไม่รู้ได้ผลเท่ากัน เพราะว่าเรามีรายชื่อไงรายชื่อของเขาอยู่ในสถานธรรมแล้วอะตอนที่เขารับธรรมะ ฉะนั้นคนรับธรรมะได้รับสิทธิพิเศษ ได้ลบล้างหนี้กรรมหนี้เวรหมดทุกคนเอ่อ พวกบุคลากรฟ้าก็ ต้องเปลี่ยนใจใหม่นะครับว่าประโยชน์ของสถานธรรมอ่ะคือลบล้างหนี้กรรมหนี้เวรให้เวไนย ไม่ใช่ว่าต้องให้เวไนยมาทำงานเหมือนเหมือนท่านนะครับนะตรงนี้ตรงนี้สำคัญ คือถ้าเราทำให้คนอื่นนะหลายคนยังถามว่าเอ๊ะ ตั้งปณิธานส่วนตัว แล้วมีประโยชน์อะไร ตัวเราไม่ได้ประโยชน์นะครับคือผู้อื่นได้ประโยชน์ เพราะว่าการให้อภัยอ่ะ ลูกหนี้เราได้ประโยชน์ไง การขออภัยเราได้ประโยชน์เออมันจะสลับกันมันเป็นเรื่องแปลกอ่ะ คือเราทำ ส่วนตัวแต่ผู้อื่นได้รับ เอ่อแต่แต่มันอันเนี้ยมันเป็นความลับของฟ้าซึ่งไม่มีใครเปิดเผยไง เหมือนเหมือนเหมือนการเอ่อการทำบุญเนี่ยเราก็ต้องทำกับคนอื่นเราจึงได้ เอ่อถ้าทำกับตัวเองมันไม่ได้อ่ะ เอ่อเราก็ไปเข้าใจว่าต้องทำที่ตัวเอง ทำที่ตัวเองผู้อื่นได้ไม่ใช่ทำตัวเองและตัวเองได้ไอ้ตรงนี้มันพูดยากมากที่จะทำให้ ให้ให้กระจ่างได้นะครับแต่ทำไม่ไม่เสียหายอะไรครับเอ่อเพราะว่า ภัย ภัยหมู่เนี่ยต้องต้องต้องล้างด้วยอภัยหมู่อภัยหมู่ก็คือทุกคนน่ะมาตั้งปณิธานมหาอภัยทาน เพื่อต้านภัยถ้าเราตั้งเราชวนคนรับธรรมะได้หนึ่งคนตั้งปณิธานมหาอภัยได้หนึ่งคนเจ้าหนี้นายเวรก็หายไปหนึ่งคนนะครับในสามโลกเนี่ยก็จะหายไป เอ่อ คือเพราะว่าเขาถอนฐานะไงก็เหมือนคำว่าถอนฐานะเจ้าหนี้นายเวรจากยมโลกอ่ะ มันก็มันเป็นเฉพาะภาษาไทยก็หมายความว่าอย่างนี้แหละทำให้เอ่อ ลูกหนี้กรรมเราเมื่อเขาใช้กรรมหมดเขาจะมาใช้เวรเราเขาก็มาใช้ไม่ถูกละเพราะว่าเราถอนฐานะไม่มีฐานะที่ให้เขามาใช้ละทางยมบาลเนี่ยเขาก็มีบัญชีแต่บัญชีเขาส่งไม่ถึงละเพราะว่าเราไม่เราถอนแล้วอะลบล้าง delete format ชื่อออกจากบัญชีแล้วอะเหมือนถอนชื่อจากบัญชีแบบนั้นอะ ตรงนี้ก็พูดให้เข้าใจยากครับ ก็กราบเรียนอาวุโสครับให้เห็นประโยชน์ของการสร้างสถานธรรมนะครับประโยชน์สถานธรรมเนี่ยมีสามอย่าง ให้รับธรรมะทำพิธีชาวป่าแล้วก็ตั้งปณิธานมหาอภัยทานลบล้างหนี้เวรซึ่งกันและกันหมดชาติเดียวเลยนะครับแบบฉับพลันด้วยเออหมดหมดชาติเดียว แต่การที่ ต้องมาสถานธรรมน่ะอันนี้มาป้องกันของใหม่นะครับต้องจ้องชัดเจนตรงว่าล้างของเก่าป้องกันของใหม่แต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้มาเนี่ย เขาก็ อาจจะไปสร้างของใหม่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเขาขาดเหตุปัจจัยแล้วถ้าขาดเหตุปัจจัยแล้วมันก็ไม่ค่อยมากแล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ยังมีอาวุโสหลายท่านกังวลว่าเอ๊ะรับธรรมะเป็นล้านล้านคนไม่ได้มาสถานธรรมแล้วก็จะได้ประโยชน์อะไรนะ ไปคิดว่าเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรไง แต่จริงๆเขาได้นะครับแต่เราต้องตั้งปณิธานเพิ่มให้เขาข้อหนึ่งมันอยู่ที่เราอ่ะจะทำให้เขาได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่บุคลากรฟ้านะครับไม่ใช่อยู่ที่เขา เอ่อเปรียบเหมือนใน car care เนี่ย เขามีรถเลอะมาล้างเนี่ยบุคลากร car care ล้างให้นะครับไม่ใช่ว่าเขาเอารถมาแล้วให้เจ้าของรถล้างเองตรงนี้ถ้าใครเข้าใจตรงนี้จะชัดเจนเลยว่าสถานธรรมเนี่ยเปรียบเหมือน car care เราล้างให้เขาแล้วแล้วเขาจะไปทำเลอะอีกมันก็เรื่องของเขามันไม่เป็นอะไรเออครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอาวุโสมาเยอะและหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ